คุณย่า ทานข้าว
ว่าไง
ทานข้าวอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
ลูกขออนุญาตเดินทางไปโคราชก่อนนะคะ
ไปเลย
อ่าอวยพรให้ลูกนิดนึง
ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ
เดินทาง
เดินทางขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง
เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยบอก
ไป
พูดก่อนเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพ
เดินทางไปกลับด้วยสวัสดิภาพนะคะ
จ้า ขอให้คุณย่าทานข้าวให้อร่อยนะ จะเอาอะไรไหมจะซื้อมาฝาก
เอาทุกอย่างอะที่มีอะ
อ่าคุณย่าอวยคุณคุณย่าให้พรลูกก่อนวางช้อนก่อนให้พรลูกแป๊บนึงนะลูกเดินทางไปไกลนะอ่ะ ให้พรก่อนให้พรก่อนให้พรก่อน คุณย่ามันเจ็บ
เจ็บก็เจ็บที่ไปเลย
เอาลูกบวชดีๆลูกอวยพรดีๆลูกบวชดีๆ
ไป
โอ้
โอ้ย
อิ่มเลยเลยขอหอมแก้มหน่อย อื้อหือ
โอ้ย
เอาหอมลูกเบาสิหอมลูกเบา หอมไหม
หอม
จ้า เดี๋ยวมานะเย็นๆค่ำๆเจอกันนะ อย่าดื้อกับป้านะรู้ไหม
ไหนอะป้า
อย่าป้าอยู่เป็นเพื่อนไง อย่าดื้อกับป้าอย่าโวยวายอย่าวีนนะ โอเคเก่งมากเลย จับสองมือสิคะจับสองมือ ช้อนจับสองมือค่ะ
จับมือเดียวก็พอแล้ว
จับสองมือเดี๋ยวซ่อมมันหล่นจับสองมือนะ
บอกจับมือเดียวก็พอ
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บด้วย
โอ๊ย
โอเคโอเคลงไม่ดี แค่นี้ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่เกขออนุญาตเดินทางไปโคราชก่อนนะจ๊ะ ค่ำๆกลับค่ะไปเช้าเย็นกลับ